สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแม่หมูพาโชคค่ะมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวดังเนาะค่ะทางช่องแม่หมูก็จะสืบเสาะหาเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะเพื่อจะเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่เจ็ดสอง ได้มากับช่องพหัสกับช่องบ่าวเทาเนาะค่ะมานำกันสามช่องค่ะ เพื่อจะมาตามแนวทางของปู่เจ็ดสองในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ มาฟังมาฟังไปนำกันเด้อค่ะว่าปู่สิเน้น
ค่ะ
อืม
สิย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะ
นี่เห็ด
มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่ ยางคูณมา
ครับ
ครับผมปู
ค่ะ
อ่าเห็นมันให้เดี๋ยวไล่เบิ่ง
ครับปู
ไล่ที่ไล่เบิ่ง
อันนี้ได้เต็มสูตรเลยไหมครับปู
เต็มแล้ว
เต็มสูตรเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือนี่นี่บนล่างเขาก็แยกออกนี่
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับมันนี้กลับมากับแอดพาร์ทครับ
นี่พยายามพยายามจับตัวนี้เบ้าแถวนี้
แอดแม่หมูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
เนี่ยปู
จับตัวนี้คือบน อันนี้ล่างนี่เขาก็สูตรหนึ่งเป็นบนสูตรที่สามเป็นล่าง
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าผู้ผู้ว่าใหม่เขาจะใครรู้นะนี่พยายามจับตัวนี้ส่วนมากที่ออกตัวริมนี่
ครับปู
นี่มาหันมามาเก่าบน อืมคือแปด แปดล่างเนี่ยมันที่ออกอยู่ริมนะสองตัวมาตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือตัวนี้ลังเทียบกับบ่ถูกอืมตัวที่ห้องมันจับใส่นะถ้าเนี่ยเนี่ยคือตัวนี้มันพันรู้จักเทีย
ครับ
อืม
แมนครับผม
อืมเขาเรียกกัน เรียกบิ่งเฮานี่บนล่างนี่เห็นป่ะมันจะมาริมนี่อันอันนี้ก็ ออกตัวอะไรรางวัลนะสิบแปดเนาะสิบแปดกับหนึ่งศูนย์เนี่ยนี่
ครับผม
มันมันจะริมนะสมัครจะว่าริม
ค่ะ
นี่ริมนี่นะคือหกเจ็ดอืมกับศูนย์หนึ่งนี่สองตัวบ่ใครรู้ดอก
ก็ถือว่าเลขปูเขาดีครับผมปู
คือเรียกวิ่งก็เป็นใจอยู่
ปีหกหาครับผมเนาะเลขปูครับผมผิดแค่งวดเดียวครับผม
คือเรียก ที่เขาตามตามทางเดินเรียกเรียกทางเดิน
ปีหกหาครับผม
ทางเดินต้องเป็นร้อยๆว่าทางเดิน นี่อัน ที่เฮ็ดมาเนี่ยอันที่ อันนี้อันเดียวกันกับปานี้ใส่นี่นี่
มันมาปู
เอาเฮ็ดมาหลายปีแล้วนี่ นี่ละคือผู้อยากนั่นของปานี้คือง่ายๆนี่
อ๋อ ครับผม
นี่ละ เรียกทางเดิน ทางเดินเลขเฮ็ดบ่มาหันของเพิ่นนั่น เมื่อก่อนบ่มัน หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหกแปดเก้าเนี่ยเออนี่นี่คือจับคือเอาทางเดินมันสิเดินเป็นไดเลขมันสิยับมาทีละหน่อยๆนะยับมานี่มันสิเอามาที่เฮาไว้ทางเดินมันซื่อ
ครับผมหกแปดเก้าครับผม อ๋อ ครับผมปู
นี่นี่นี่งวดนี่มันสิมาทางเส้นนี่
นี่
นี่เพิ่นสิจับเนี่ยนี่ว่า
สองสามหก
นี่
สามสองสามหกเจ็ดเก้าศูนย์
เออหกเจ็ดเก้าศูนย์นี่นี่เพิ่นสิจับตัวนี้ไอ้ตัวนี้เออมันสิเป็นจังซั่นนะคือจับไปมันสิเป็นทางของมันนะถ้าขยับมันสิค่อยน้อยๆเป็นห้าหกศาสนา
ครับผมครับ แมนครับผม อืม
ครับ
อืมครับ
เนี่ยทางเดินไม่ใช่ทางเดินก็เฮ็ดง่ายๆนี่คือเอาตัวนี้บวกสี่นี่ อืม
อ๋อ
อืมคือตัวท้ายมันนี่บวกสี่แต้มแล้วนับขึ้นไปเลยนี่
ครับ
นี่เอาเอาตัวนี้ได้บวกแล้วก็มาอย่างตัวนี้ ฮอดสามเนี่ย คือ
เก้าบวกสี่ก็ได้สามปู
แม่นี่แหละเขาสามตัวนี้แล้วเขาถอยลงมาใหม่อีกนี่
ครับผม
ครับ
ถอยลง
อ๋อ
มันสิเห็นทางเดินถ้าเฮ็ดเฮ็ดไปมันสิเห็นมันสิขยับเท่หน่อยเด้
อืมครับผม
ครับ
นี่ล่ะมันสิย่างทางเดินทางเดินจับตามนั่นมันบ่ของที่หรอกถ้าของพลรถของพลรถเพราะว่าเขาลัดเดิน
ทำ ทำไม่ยากครับผม ครับผมปู
เขาสิยับไหมเพราะเดี๋ยวจะบอกเก่านี่เออ
อ่า
ครับผมแมนแมน
เพราะเดี๋ยวทางนี้มันแต่ของเขามันมีขึ้นมีลงมันมาลาสูมาเปรียบเทียบกันทางเดินมันสิเดินขึ้นเดินลงนะ
ครับปู ครับ
ครับผมปู
ตั้งแต่ถ้ามันเข่าเข่าคักกันดีดิอืมนี่ละทางเดินมัน
อืม สูตรนี่ครับผมเนาะ
ตอนที่เดินหน้าเดินหลังมาเดี๋ยวเขาเฮ็ดมา
ของปานี่ครับผมใส่อยู่ครับผม
เฮ็ดมาแต่หลายปีแล้ว
ครับผมปู
เออเขาก็มาเปรียบเทียบไว้ซื่อดอกอืม
ครับผม
ครับ
ถ้าสิ ให้เบิ่งตัวนี้แล้วนี่เบิ่งเบิ่งจอๆนี่บัดเดี๋ยว ก่อนสิฟันธงให้คือมันเต็มสูตรแล้วของมันนะ
ครับ
นี่คือพยายามเอานี่เริ่มใหม่กำลังสิเขียนลงสูตรใหม่นี่หกนี่คือหลักแสนนี่
ครับ
เอาเอาสองตัว บ่ทันหลุดเด้นี่หกเจ็ดนี่เอาสองตัวแล้วหกเจ็ดนี่มันออกมามาหก
นี่มาปู
เรียกแค่สองตัว
ครับ
อืมอันนี้ไม่ใหม่เลยนี่เอาแกะใหม่ๆนี่อันนี้แปดเก้า
ครับ
มาเก้าเห็นป่ะ
ห้าเก้า
แมนอันนี้แปด
แปดเก้า
แปดเก้าเออมาแปดอันนี้เก้าศูนย์เห็นป่ะเก้าศูนย์
มาเก้า
มาเก้าศูนย์หนึ่ง มาศูนย์
มาศูนย์
ครับ
แล้วก็ศูนย์หนึ่งอืมศูนย์หนึ่งมันลงล้างนี่มาศูนย์
ศูนย์
อืมลงล้าง
ครับ
เจ็ดแปด
แล้วก็เจ็ดแปดมาแปด
มาแปด
เออ อันนี้ก็เก้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ นั่นมันจะ
มาเก้า
มาเก่า
ค่ะ
วันนี้ก็
มาเก้าอันนี้ก็สามสี่ห้าละก็เขาสี่มาสามกับสี่นี่
สามสี่
ครับปู
นี่ละมันได้มาตรงนี้เออ
เห็นมาปู
อืม
คือเขาหาใหม่ๆหาไป
เห็นมาปู
เรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย
ครับ
อืมคือสูตรเขาเอาสามสี่มาใส่สูตร ที่อันของเขาบ้านรู้สึกกัน ประมาณนี้สามสี่
ครับปู
จะมาบ่ปูซีก็ไม่ยากแต่ปู
มันมาอย่างเรา
<laughs>
นี่ก็เฮ็ดใหม่ๆนี่นี่ถ้าเดือนมันมันเดือนใหม่ๆ
ครับผมครับ
ครับ
นี่อืม
ครับ
คือเขามองปัจจุบันเขาบ่เอาบัก ร้อยงวดหรือยี่สิบงวดไม่พลาดนี่เขาบ่เอาเ
ครับ
ครับผม
ขาจะเอามาเดินหน้าเรื่อยๆของเขาก็เดินหน้าตลอดอยู่ปัจจุบันตลอดนะ
ครับผม
ค่ะ
อืมก็สิเบิ่งไปตลอดนะคือสิบ่สูตรเก่าเรียนไปเรื่อยนะ
อ๋อ ครับผมปู
คือสูตรเก่าไหนยังเยอะเขาก็เก็บไว้
อืม
ก็เขาเหลียวเหลียวเบิ่งมันก็เห็นบ่เด้
งวดนี้สามกับสี่แต่ปู สามกับสี่มาใส่ศูนย์กับหนึ่งบ่ดีบ่ปูกัน
นั่นแหละ นี่ก็ได้คือกันนี่ก็เขาก็มีเยอะนี่นี่ล่างนี่คือเขาบ่ลงสาม
สาม
สามหนึ่งกับสามศูนย์บ้านนี่
ครับปู
มันขาดขาดสองตัวก็ไปลงเอา
ครับผม
อืม
นี่
ครับผม
ผู้มักนี่นี่เขาก็ลงไงแล้วนี่สามศูนย์สามหนึ่งนี่
อันนี้คือนี่ปูสามศูนย์เนาะศูนย์สามเนาะ
นั่นละเขาก็ขึ้นบนอืมนั่นแหละ
ขึ้นบนแล้วครับผม
ครับ
เออเขาก็สามศูนย์กับสามอืมศูนย์สาม
นี่แหละปูสุดนี่จัดแล้วครับเมื่อวานนี่ครับผมนี่
ดีกันรถ
จัดแล้วครับผม
แล้วมาเศร้านี่ เห็นป่ะอันมันหล่นลงมาน่ะ
ครับ
นี่
โอ
ยัง
มันมัน
อิ
้
ปูน
หยังนั่น
มันมันมันบ่เป็นนั่นนั่นนี่มันเป็นนั่น สุใส่หนวดหรือสีวะนั่นน่ะ มันปิวลงมานะ
อ๋อ
ครับ
ปิวลงมาใส่หน้าเราดิ
ครับผม
โอ
อืม
ปู
้
ให้ไว้เบิ่งนี่
หกหรือเก้าปูเนี่ย
มันก็เป็นได้ก็คือ
เป็นหกบ่
ถ้าแปลกๆมันเป็นเราเด้อยู่นี่
<laughs> ครับปู
อืมมันมันก็มีเด้นี่ตัวนี้ก็เก้าเห็นปะ
อืม ครับ
ตรงนี้ก็หกเนี่ย
หก ครับปู
มัน
อืม
มันมีหมองมองเด้
ครับ โอ้สูตรสูตรหนึ่งสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะปูเนาะสูตรหนึ่งเก้าศูนย์
เออ แม่น แม่น
ครับ สูตรสองสามกับเจ็ดสูตรสามศูนย์กับหนึ่ง
แต่มันมันซนเด้ศูนย์ซนเด้หมดนี่
ครับปู
ปูนี่ดังนะปูนี่เจ็ดศูนย์นี่
ว่า มันกระดังแล้วพวก
แฟนคลับพ่อบอกครับผม
ครับ
อืม
เจ็ดศูนย์ครับผมดัง
มันกระดังอยู่แล้วเพราะว่าเลขกันสูตรนี้สูตรนี้มันนั่น
ดังร้ายมากตัวนี้นี่ตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็คืออันตราย เดี๋ยวนี้อันตรายอย่าง
ครับ
มันมาหลายงวดพร้อมที่จะหลุดเออ
ครับ แมนครับผม
สูตรเฮามันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้แต่ว่ามันนั่น
ครับปู
นี่เขาดีปูเนาะ
รอ รอให้มันหลุดมันหันบ่หลุด
บ่
ครับ
นี่เออก็
พลาดจะเชียร์ปู
อืม
ก็สิลง
แมนครับผม
ถึงบ่อยากลงแต่มันก็จำเป็นต้องได้ลง
บ่พลาดนะปูเนาะ
มันมันพอหลุดนะ
ครับปู
แมนครับผม
เออให้มันหลุดกัน
ครับ
สูตรนี้ครับผมเนาะศูนย์กับหนึ่งครับผม
พร้อมที่แก้สูตรใหม่แล้วเนี่ย
ผมลงแฟนคลับทางกลุ่มอยู่ครับผมแล้วก็ทางช่อง
<laughs> ครับ
เออแต่ว่าเขามาเบิ่งนั่นไปก็พ่อไว้อยู่นะอืม
อยู่ครับผมเนาะสูตรนี้ เอาหลักลอยบวกหนึ่งคงทีครับผมก็ได้
ครับ
นั่นละ
ศูนย์กับหนึ่งครับผม
คือว่าฐานสูตรนี้เพราะว่าเขาเขาออกไปมันมันพ้นเฮ็ดเป็นแล้ว มันก็ดังดังหลาย
ครับผม ดังแล้วปูเนาะ
เขาเจ้ายันนั่นนั่นไปรอบรุ่นรอบรุ่นน่ะ
ครับ
จะจะกักไว้นะเออสิปล่อยแต่ตัวเลข
ครับปู
ฮ่าฮ่าฮ่า
บ่ปล่อยสูตรบัดเออ
ปล่อยผมเนี่ยปล่อยผมเนี่ยแต่ผมปล่อยปล่อยปล่อยลงช่องนะปู
ประหัด เออประหัดไปโซ่ครับคน
ฮ่าฮ่า ปล่อยผมเนี่ยผมปล่อยลงช่องนะครับปู
เออ เออ
ครับ
เอออะไรมันก็เลยอ่ะนั่นอืม
ครับผม
นั่นละ
เอาบานนี้ครับผม
ส่วนนี้คือมันมันต่างกันหมดแล้วปล่อยก็เฮ็ดเป็นนะครับปล่อยให้ได้แล้ว
ปู ถ้าวิ่งเนี่ยครับ
อืม
ปูให้วิ่งตัวใดงวดนี่ครับ
ฮะ เรียกวิ่งดิ
ครับ
เรียกวิ่งเดี๋ยวนี้
นี่เด้ปูดินี่เด้
นี่ศูนย์มันก็ซ้นเด้เอา
นี่เด้
ครับ
คือทาตามมาเนาะ คือศูนย์ศูนย์กับหนึ่งเลย
ศูนย์กับหนึ่ง
บนล่าง
กับหนึ่ง
แม่นบนล่างนี่จะมีเห็นนั่นละ
ครับ อืม
ศูนย์กับหนึ่งถ้าถ้าเพราะจุดจุดนี่มัน
ครับ
มันบ่หลุดพร้อมกัน
ครับปู
บอกซำนี้ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวที่เบิ่งกันเพื่อความมั่นใจเนาะ นี่จุดนี่
ครับ
แปดเออออกหนึ่งแปดศูนย์ออกหนึ่งศูนย์นี่จุดนี้สองจุดนี่
ครับ
เก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ห้าแปดปู
ห้าแปดนี่คือจุดนี้นี่
ครับ
อันนี้ก็ ก็สองตัวนี่
ครับปู
คือสูตรสองสูตรนี่ถ้าหลุดบ่บ่กล้าหลุดพร้อมกัน
บน
ครับ
เออ
เออปู
อืม
ถ้า
ค่ะ
บน
หลุดสูตรหนึ่งกับที่เหลือสูตรหนึ่ง
บนเจ็ดศูนย์ล่างเจ็ดหนึ่งบ่ได้บ่ งวด
ก็
<laughs> ครับ
นี้
มันมันมันเป็นไปได้เออ
ปู สามตัวเจ็ดศูนย์สามหางเดียว
แมน
หางเดียวครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
คือถ้ากะตัวตัวนี้คือตัวรองเด้อนี่
สองตัวศูนย์สี่นี่ตัวร่อง
ตัวล่องปู
ศูนย์สี่พอเขาเอาแก้แก้ให้เบิ่งจ้อยนี่นี่เอามาจากนี่นี่
ครับ ครับปู
อ๋อ
หกพยายามได้นี่หก
ครับผม
หกเจ็ดเอาสองตัวนี่
ครับ
หลักแสนนี่หกเจ็ดออกหกแปด
ครับ
เออ
ครับปู
แปดเก้า ออกหาเก้าแล้วก็ แปดเก้า ออกศูนย์แปด
ครับ
เก้าศูนย์ออกเก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งมันวะนี่ออกศูนย์ห้าอันนี้ก็ศูนย์หนึ่ง
ครับ ศูนย์สาม
ลงรางงวดหนึ่งแล้วก็ดีดมาบนที่บันเจ็ดแปด
ครับ
บน
ขึ้นบนแล้ว
ครับปู
วันนี้สามกับสี่
อันนี้ก็เก้าดิเก้าศูนย์มาหันเด้
เป็นบนหนึ่ง
เก้าศูนย์อืมออกหนึ่งเก้า
ครับ
มาบนวันนี้ก็สามสี่
สามสี่
เออเพราะว่ามันนั่นมันลงรางแล้วมันดีขึ้นบนเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นบน
โอ้ ครับปู อืม
อืม
เออเขาเขาเบิ่งทั้งเดือดเด็กมาทั้ง
ก็คือว่าซีไม่อยากตัดซีไปเน้นที่สาม
บ่ได้
บ่ยากเลยวันนี้
บ่บ่ได้ตัด
ไม่ยากกันน้อง
เออบ่ได้ตัด
บ่ตัดบ่ตัด
วันนี้ปู
เมื่อนี้เป็นทั้งเดือนมันจากแห้งเลยเด้
แห้งยืนมาปู
แมน
อ
ครับผมปูเอาให้ปูครับเน้นเห็นในวันนี้ครับผม
ืม
นี่ก็สองคู่นี่นี่
ตัวเดียวครับผม
ครับ
ศูนย์สามกับศูนย์สี่นี่
ศูนย์สาม
คือไล่ไล่เบิ่งจอดๆเนี่ย
เน้นเน้นบนล่างไม่ปูครับผม
ครับ
อ๋ออ๋อนี่ก็ได้ก็นี่ดิ
ศูนย์สาม
นี่ฮะกลับไว้น้ำ
คูณสาม
ครับ
นี่ตัวตัวร่างเด้อนี่เด้อกระซ้ำนี่แล้วนี่เออมีแค่นี้นอกนั้นเท่ากันดอกอืม
ครับ ล่างปู
ล่างก็สองคู่นี่เด้อ
ครับ
นี่ตัวเด่นนี่ทั้งๆนี่
เอา นี่ละปู
ครับ
พอเฮาจุดจุดของมันล่ะจุดสำคัญน่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
นั่นล่ะ
ล่าง
อืม
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งตัวเน้นครับ
คือล่างหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หกศูนย์ตัวร่องบปู
อืม
นี่ปูเนาะตรงนี้แหละมาแห้ง
นั่น นั่น
ครับ
เฮาก็เอาตัวจุดจุดสำคัญมันล่ะตัวนี้ก็จุดสำคัญเนี่ย
โอ้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดศูนย์ปูบนเน้นแมันบ่
บอนี่
เน้นที่เจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง
แมนทามาคือมันสิขึ้นมาผีรถคือ
ครับ
บน
ถ้าเจ็ดมากคือ
อืม
อาจเจ็ดศูนย์สามหรือเจ็ดสามศูนย์เนี่ยนะกับไปน้ำแล้วก็นี่ตัวตัวนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่เลยเนี่ย
ครับ ครับ
มันมานี่เอาหกใส่ก็ได้เออหกศูนย์สามคือมันหกศูนย์
ครับ เป็นสิวปู บนเจ็ดศูนย์ล่างเจ็ดหนึ่งบ่ได้บ่
<laughs>
บนดิ
ครับผม
มันมันมันเป็น ถ้าอันนี้มองมองนี่ก็งามพอไหมคือสองสามสี่บรุษเด้
ครับ
สองสามสี่นี่
อืมแม่นครับผมบน
สองสามสี่บรุษ
อืม
บ่ผ่าน
ถ้าประกันหาห้าหกเจ็ดนั่น
สองสามสี่
มันเดินล่าง
ครับ
แมนแมนหาวเจ็ดเดินล่าง
เออ ห้าหกเจ็ดทางเดินขึ้นทางเดินล่าง
เดินล่างครับ
ตามทางเดินมันน่ะเรียกว่าสูตรเยอะของปานนี้มาเปรียบเทียบให้เบิ่งมันบักบักสามมันแห้งกว่าดิบัดบักสามนี่
ครับ ครับ
บักสามมันแห้งนี่คือตัวเด่นเราดินี่เออสามนี่คือนี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเห็นป่ะนี่สองแปดสองเก้าเห็นป่ะมาหาเขาเอาสองแปดสองเก้าเขาไปเด่นน่ะหนึ่งเขาบอกเอาแต่ทางเดินเดียวกันเขามาเรียก
ครับผมปู แมน
ครับ
ทางนี้นี่นี่ ธรรมดาเขาเลยตัดหนึ่งออก
ของปนี่สองสามหกเจ็ดเก้าศูนย์ปูนหัวนี่
ฮันลาคือ
ครับผม
คือเขาอันนี้ไหมเขาไปตัดหนึ่งออกมานะก็บอกว่าอยู่สูตรเต็มมันคือหนึ่งสองสามมันมาส่วนสูตรนี้อืม
ครับ
ครับ
ทางเดินมันมัน ทางเดินมันมามาสองหลายกว่าดึงมัน มันก็มาได้คือจ่อๆกันนะมันกินเขาคือหนึ่งสองแปดสองเก้าว่ามันเก้าเนี่ย
ครับผม ครับผมปู
หกแปดหกเก้านี่ มันเก้าหกเก้าหกศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นี่มาได้นี่
ครับ
อืม
นี่คือตัวนี้มันก็อยู่ของเขาเบิดเขาเอาประกอบ
ครับ
คือเนี่ยเขาเขาจุดสำคัญเขาของเขาบัด นี่ตัวนี้มันสิเก่งกว่าตัวนี้
แมนปูแมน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 
ก็หมายเออ ส่วนนี้เก่งเก่งกว่าสูตรอันเก้ากับศูนย์
เก่งกระสุดนี่แมนครับผม
แม่นพอเขาเขาเรียนมาประจำเป็นว่าหาแต่ไปลงอ่ะ
ครับครับผม
นะคือนี่ล่ะเรียนได้ได้สองตัวนี้นี่ ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ เฝ้าซื้อมันจะ
อันแต่ปูบ่มี
บ่มีแม่น เพื่อเพื่อจะบ่ขายให้
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาครับผม
อืมค่ะ
อืมนั่นแหละคือนี่แล้วนี่เรียกไง
แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แนวทางของปูเจ็ดสองเนาะค่ะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปูเพิ่นก็เน้นให้แล้วเนาะค่ะ บนคือเจ็ดศูนย์สามเนาะค่ะ แล้วก็ศูนย์สี่เนาะค่ะ เป็นตัวเน้นเนาะค่ะ แล้วก็ตัวกันตัวร่องกับสองศูนย์ เก้าสามเก้าเจ็ดเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขรางเนาะค่ะก็มี เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเป็นตัวเน้นเนาะค่ะเจ็ดศูนย์หกศูนย์เป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดกับบากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องโชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันไหมในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็สวัสดีค่ะ